ตน พระมุนี ลายโพดลดตดแล้ว
อ่า ก็จบแล้วนะครับ
วจี
การทำ
มโนกา
กระ ถังขยะจากกระดาษหนังสือพิมพ์
เลยมา ตั้นถูกต้องหัวว่าได้มาหวันจองก้องขอหนอของทาง
หนังสือกอง
ลอนอือไปแล้วบ่ถูกโศกา ข้าขอกลับมาดาปิดแบบเบาบ่ตัวข้านี่เล่ากะบ่พอไปแล้วมีเสียโดยสัจจะ ผัว ผิดป่าตามไปบ่ถูก
จะสงสาการัง เทนุนาทีเรา ทุกปีพอคือ สามสิบสองวันน้องปี ช้างเกียรหัง มาอยู่กับกายาเล มาทำมีทัญญาเอาในพระ แก้มควันคิ้วจังป่าเคยจากเอแห่งเจ้าควัน หาตานาโนม
การ ผู้จัดการทุกโรงเรียนนะครับแล้วก็ครูที่เป็นบรรพชิตนะครับ นิมนต์ฉันภัตตาหารเพลที่ ศาลาหอฉันด้านหลังอุโบสถนะครับ นิมนต์ตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าได้เวลาฉันแล้วนะครับ นิมนต์ครูที่เป็นพระอาจารย์นะครับ บรรพชิตนะครับและผู้บริหารทุกท่านนะครับ ฉันภัตตาหารเพล นะครับเดี๋ยวเราจะมีการแข่งขันแล้ว การแข่งขัน ศิลปะนะครับ การแข่งขันนะครับผลไม้สามชนิดนะครับแล้วก็วาดภาพระบายสีโปสเตอร์เศรษฐกิจพอเพียงนะครับหัวข้อนะครับ ที่ได้ การแข่งขันคอมพิวเตอร์นะครับ ใครที่ร่วมแข่งขันคอมพิวเตอร์นิมนต์นะครับที่ห้อง
ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะการแข่งขัน การ นะครับ การบรรยายธรรมะนะครับซึ่งจะเป็นตัวแทนไปแข่งขันในระดับจังหวัด ซึ่งผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดตอนนี้มีอยู่สี่รูปนะครับ ไม่ทราบว่าทางโรงเรียน บ้านเวียงแก่นนะครับตลาดนะครับ สิทธิเมธี นะครับแล้วก็มี ครูถาปนันท์ กันทมูลนะครับก็มี อาจารย์วิทยาเชียงแรง อยู่ไหนเอ่ยมาทำหน้าที่ด่วนนะวิทยาเชียงแรงตอนนี้นักมวยขึ้นเวทีแล้วเหลือแต่กรรมการ นะครับ ครับ กติกานะครับชี้แจงให้เห็นเลย นะครับกติกาก็คือแนะนำตัวให้ถูกต้อง นะครับว่าแนะนำตัวก็คือ ชื่ออะไรนามสกุลอะไรโรงเรียนอะไรบรรยายหัวข้อทำอะไร ให้เขารู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนและพูดเรื่องอะไรแค่นี้เองนะครับแนะนำตัว แล้วก็ เสียง พูดได้ถูกต้องตามอักขระ ตัวรอตัวลอตัวชอตัว สออะไรประมาณนั้น นะครับก็อีก หมดตัวนี้คะแนนมากพอสมควรนะครับสี่สิบ สี่สิบคะแนน เสียงดังชัดเจน นะครับไม่ใช่แหมไม่แม่นะครับชัดเจน สามสิบห้าคะแนนแล้วก็ เวลาไม่เกินครับไม่เกินสิบนาทีถ้าคนไหนไม่เกินสิบนาทีนะครับ เลยเวลาเจ็ด ครับ ไม่มาก่อนมาหลัง ครับสำหรับเล่านิทานคุณธรรมก็ส่งมาแล้วครับสี่โรงเรียน สามเณรบุญอุ้มบุญชาญนะครับขึ้นใต้ สามเณร กรกฎมโนชัยโสภณจริยธรรมศักดิ์ชัยใจเร็วโรงเรียนวัดมหาวิทยาแล้วก็ ที่หนึ่ง อ้าวหายไปไหนละ หนึ่งชื่ออะไรครับ ฮะณัฐพงศ์ที่หนึ่งครับอ้าวที่สอง สองอ่าสองชื่ออะไร พิญญาพิชัยที่สองสาม พี่พี่พบอ่าสี่สมมุติ อ่าต่อไปคุณธรรมมานี่ หนึ่งสองสามสี่โอเคตามนี้นะครับรออย่างเดียว จองแบ นะครับ แล้วกรรมการเกาหลีเหนืออีกคนนึงครับมองมองคุก อ่า อ่ะคนที่หนึ่งครับสามเณร ณัฐพงษ์จำปาคำเข้านิมนต์ขึ้นเวทีครับ
เวลาสามชั่วโมงนะครับไม่ต้องรีบนะครับสามโมงครึ่งเสร็จนะครับ
โหล ขอถวายพระเถรานุเถระ และขอ ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกรูป และสวัสดีอาจารย์ท่านกระผมชื่อณัฐพงษ์จำปาคำ จาก จากโรงเรียนเสริมพลจริยธรรมวิทยา ท่านผู้ฟัง เชื่อว่า คนส่วนใหญ่คงจะได้ยินนิทานเรื่อง เด็กแกะนะครับ ที่ว่าเด็กตะโกนให้ชาว
กิจกรรมลายไทยลายเส้นลายไทย
และหัวเราะเยาะเย้ยของชาวบ้านว่า
ก็มันมีอยู่สี่อย่างห้าอย่างทั้งหมด
มีอยู่วันหนึ่ง
เขาเลือกอะไรเอา
ชาวบ้าน ทำเมื่อไหร่ชาวบ้านก็ไม่มา
ก็มีหัวข้อที่
เพราะว่าเด็กจะโกหกอีกแต่สุดท้ายเด็กก็เสียใจ เลย ว่าจะอภัยให้ แต่พันท้าย กลับขอโทษทหารตัวเอง เพราะความจงต่อหน้าที่ อย่างกล้าหาญ ทำให้ปัจจุบันยังมีศาลพันท้ายนรสิงห์ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร เหตุที่เกิดเหตุดังกล่าว ลูกจะเป็นคนดี
โดยหน้าที่ ของพ่อแม่ ตอนเด็กๆตอนที่เราเด็กๆและเรา ลูกทุกคน ได้เลี้ยงท่านหรือยัง ความทำดีเพื่อทำความดีเพื่อท่านหรือยัง หรือรอให้ตายเสียก่อนจึงทำพวกเรา ควร พอเวลาทำบุญก่อนอุทิศส่วนกุศลไปให้ สอนใจเรื่องใบหน้าแม่ ในอดีตมีหญิงม่ายคนหนึ่งซึ่งสามีได้จากไปก่อนเวลาอันควรนางมีลูกชายคนหนึ่งชื่อสาก็ได้เข้ารับราชการใหญ่ โตทำให้ฐานะของครอบครัวดีขึ้นมีหน้ามีตาและเป็นหน้าที่ และเป็นที่รู้จักของสังคมแต่ทุกครั้งเมื่อมีแขกมาที่บ้าน ทุกคนก็จะได้เห็นหญิงชราที่มีหน้าตาอัปลักษณ์คนหนึ่งคอยดูแล คุณเฉิงเป็นอย่างดีเหมือนมีคนถามว่า หญิงชราคนนี้เป็นใครคุณเฉิงก็จะบอกกับทุกคนว่าหญิงชราคนนี้คือคนรับใช้ คุณเฉิงตั้งแต่เด็ก คุณเฉิงจะ คงรู้ว่า แม่ของเขามีหน้าตาอัปลักษณ์ ด้วยความเสียใจ ในการกระทำของลูกมาเป็นเวลานานจึงทำให้ผู้เป็นห้องพัก คุณแม่จึง ถือโอกาสเล่าเรื่อง ราวในอดีตให้คุณเฉิงฟัง ลูกเอ้ย แม่ของเจ้าน่า น่ารังเกียจมากนะใช่ไหมแม่คงทำให้เจ้าอับอายทำไมหน้าแม่จึงได้อัปลักษณ์เช่นนี้ความจริงแล้ว หน้าแม่ ไม่ได้
ข้อความสามัคคีสุขัสสะสามัคคีอันว่าความ สามัคคีในหมู่คณะ ความสามัคคีนั้นเกิดขึ้นได้อยู่หลายอย่างหลายวิธี อย่างเช่นหนึ่งการร่วมมือหนึ่งการเข้าใจ หลักธรรมคำสั่งสอนเข้าใจในใจช่วยกัน อนุรักษ์ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไว้ซึ่งเป็นหน้าที่ของพระภิกษุสงฆ์สามเณรนี่ก็คือความสามัคคีในธรรมการบริจาคทานข้าวของต่างๆนานาช่วยเหลือเกื้อกูลสามัคคีกัน จากภาคใต้ก็ดีถูก การ รบราฆ่าฟันแย่งชิงแผ่นดินของไทย พวกทหารตำรวจไม่มาฆ่าฟันกันในประเทศของเรานี่ก็คือความสามัคคีอย่างหนึ่งความสามัคคี ทักษะวิชาการในเกิดขึ้นวันนี้ก็ได้ความสามัคคีของ พระภิกษุสงฆ์สามเณรความสามัคคีได้ในวันนี้ก็ด้วยความสามัคคีของท่านทั้งหลาย ถ้าไม่มีความสามัคคีในข้อหลักธรรมนี้ ก็งานวันนี้คงจะไม่บรรลุความเป็นสำเร็จความเสงี่ยมถ้าไม่มีหลักธรรมเหล่านี้แล้วจะทำให้สิ่งต่างๆนานาการงานทั้งหลายไม่ว่า บรรลุล่วงเพราะไม่มีความสามัคคีไม่มีสันติความอดทนไม่มีความสุขจะความเสงี่ยมในกายในใจ ทั้งหลาย ถ้าท่านทั้งหลายมีความสามัคคีปรองดองรู้จักรับรู้จักให้เขาว่ายิ่งหวงยิ่งหายยิ่งให้ยิ่งได้ว่าความสามัคคีนี่แหละ ความที่จะนำสู่ความเจริญ จาก การบรรยาย
กรรมการประมาณร่วม ต่อไปจะเป็นการเล่านิทานคุณธรรม เล่านิทานคุณธรรมซึ่งมีทั้งหมดอยู่สี่ท่านนะครับ ท่านที่หนึ่งสามเณรกรกฎท่านที่สองสามเณรชมพู่ ท่านที่สามสามเณรศักดิ์ชัยท่านที่สี่สามเณรรัตนพิชัย นะครับเมื่อพร้อม
ประกาศกำหนดการแข่งขันนะครับเราจะแล้วเสร็จ ภายในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที